ส่วนกันที่จังหวัดจันทบุรีครับในวันครอบครัวปีนี้นักท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคกลางก็ยังคงหลั่งไหลชื่นชมทะเลของจังหวัดจันทบุรีครับจากความงดงามสดชื่นและปลอดภัยจากโควิดครับ บรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์ในวันนี้ครับก็ยังเป็นวันแห่งครอบครัวด้วยที่แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวเนินนางพญาอยู่ที่หาดคุ้งวิมานตำบลสนามชัยอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากจังหวัดในภาคกลางเข้ามาชมความงดงามของทะเลเมืองจันทร์กันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงสายๆโดยจากการพูดคุยของผู้สื่อข่าวครับพบว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะมาจังหวัดจันทบุรีโดยตรงเพราะว่าบางคนเคยมาแล้วชื่นชอบอยากจะกลับมาอีกบางคนเห็นรีวิวในสื่อสังคมออนไลน์ครับก็อยากจะเดินทางมาสัมผัสกับธรรมชาติและสวนผลไม้ของเมืองจันทร์เองให้เห็นกับตาถึงแม้ว่าปัจจุบันสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า จะยังระบาดหนักแต่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันก็อยากจะพาตนเองและครอบครัวออกมาพักผ่อนบ้างนะครับเพื่อที่จะคลายความเครียดครับ เช่นเดียวนะครับกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอยุธยาครับที่เดินทางมากับกลุ่มเพื่อนและครอบครัวก็ได้เดินเล่นครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกและพาเด็กๆลงเล่นน้ำบริเวณริมชายหาดคุ้งวิมานก็บอกครับว่าชื่นชอบทะเลเมืองจันทร์เป็นอย่างมากครับแม้ว่าโควิดจะระบาดก็จะทำให้ตนเนี่ยกลัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะตนรู้จักดูแลตนเองสอบถามกับทางโรงแรมแล้วว่าหากเดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้โดยทางโรงแรมก็มีมาตรการดูแลทำความสะอาดอย่างรัดกุมนะครับนอกเหนือจากทะเลแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะไปเที่ยวชมสวนผลไม้อีกด้วยเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ก็คือมันอ่าสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่แบบสวยงามมากที่จันทร์ค่ะชอบชอบมากทะเลสวยค่ะสวยกว่าที่อื่นๆค่ะได้บรรยากาศก็คือได้มา ท่องเที่ยวสถานที่สวยๆแบบนี้คือที่คือผู้คนไม่มาเนี่ยค่ะคือได้ธรรมชาติที่สวยงาม คือมันมันผู้คนไม่เยอะอะค่ะคือได้โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยสบายๆ
ส่วนทางด้านของแม่ค้ารถเร่หมึกแดดเดียวย่างนะครับที่ดูแล้วเป็นเสน่ห์ของริมชายหาดแห่งนี้จะพูดได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชายหาดคุ้งวิมานไปแล้วก็ว่าได้นะครับใครที่มาก็จะต้องแวะทานก็คือหมึกแดดเดียวย่างที่ทั้งสดหวานแล้วก็หอมย่างด้วยเตาถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าน้ำพริกเกลือนะครับที่รสชาติมักจะเด็ดแล้วก็จัดจ้านบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวมามากกว่าปกติแต่ก็ยังน้อยเมื่อเทียบกับช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับตนก็พอขายของได้แต่ที่เสียดายครับก็คือหมึกที่ตุนไว้เนี่ยมีน้อยไม่พอขายก็ต้องออกทะเลหากันวันต่อวันครับก็เลยทำให้รายได้จากหลักหมื่นเนี่ยเหลือเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นนะครับ
อ๋อไม่ขายไม่ค่อยดีจ้า
ทำไมถึงขายไม่ค่อยดีอะคะ
โควิดโควิดจ้า
คนมันน้อยลงเยอะไหมคะ
คนน้อยเยอะเมื่อก่อนคนเยอะ เสียดายธรรมดาก็ขายได้วันหนึ่งเป็นเกือบหมื่นอะไรเงี้ยหมื่นบางทีก็ไม่ถึงแต่ก็ยังดีไง อ๋อไม่กลัวเพราะใช้แมสไม่เคยตั้งแต่รุ่นแรกจนทางบัดนี้ไม่เคยถอดแมสเลยไปไหนแม้แต่มาซื้อของตามร้านค้า
นอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวก็ยังดูบรรยากาศการซื้อขายอาหารทะเลสดนะครับบริเวณวงเวียนปลาพยูนหรือว่าวงเวียนเจ้าหลาวเนี่ยซึ่งตรงนี้จะมีตลาดขายอาหารสดอยู่นะครับบริเวณเส้นถนนเฉลิมบูรพาชลทิศตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีก็พบว่าบรรยากาศการซื้อขายเป็นไปอย่างคึกคักนะครับนักท่องเที่ยวก็แวะเวียนหาซื้ออาหารทะเลสดไปประกอบอาหารรับประทานเองขณะที่พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ระบุว่าช่วงนี้เนี่ยราคาอาหารทะเลขายดีเป็นพิเศษครับเพราะเป็นช่วงเทศกาลประชาชนนิยมซื้อไปทำกินกันเองที่บ้านทางร้านก็มีบริการนึ่งต้มทอด เอ่อแล้วก็ถอดเกล็ดด้วยเพื่อที่จะยำนะครับหรือแม้แต่จ่ายเงินผ่านโครงการต่างๆของภาครัฐก็ตามก็สามารถจ่ายผ่านได้โดยตรงครับแล้วก็สะดวกง่ายขณะที่ราคานั้นก็ปรับขึ้นเพียงเล็กน้อยตามกลไกการตลาดนะครับส่วนทางด้านนักท่องเที่ยวจากจังหวัดฉะเชิงเทรารายหนึ่งให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ตนและเพื่อนๆเข้ามาท่องเที่ยวอย่างสถานที่ต่างๆในจังหวัดจันทบุรีเรียบร้อยกำลังจะกลับก็จะแวะซื้ออาหารทะเลสดจากจันทบุรีไปทำกินกันเองที่บ้านกับครอบครัวในช่วงของวันหยุดสงกรานต์ที่เหลือนะครับโดยตนมองว่าเมื่อมาถึงจันทบุรีแล้วก็น่าจะได้อาหารที่สดๆกลับไปและจะได้ไม่ต้องออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านให้เสี่ยงต่อการแพร่และการรับเชื้อจากโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะครับ
ไม่อันนี้เอากลับไปทานกับครอบครัวไงค่ะแบบเรามาเที่ยวเนาะแล้วแบบมาถึงแหล่ง แหล่งอาหารทะเลอย่างเงี้ยติดทะเลเราก็อยากจะซื้อของสดกลับไปทำทานกับครอบครัวที่บ้านใช่เสี่ยงช่วงเนี้ยเสี่ยงแน่นอน <chuckles>